สวัสดีค่ะทุกท่าน ต้นไม้ที่เห็นอยู่นี้ก็คือต้นสาบเสือนะคะ เป็นต้นไม้ที่หลายๆคนรู้จักกันดีนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าสาบเสือนั้นเป็นสมุนไพรอย่างดีเลยนะคะ ทุกคนมีสรรพคุณดีอย่างไรบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ ต้นสาบเสือหรือว่าหญ้าสาบเสือนะคะ ไม่ได้ใช้แต่เพียงห้ามเลือดได้เพียงอย่างเดียวนะคะยังสามารถรักษาโรคต่างๆได้มากมายเลยค่ะ แต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปนะคะ บางที่ก็จะเรียกว่าสาบเสือ หญ้าเรือนร้าง หญ้าเฮือนฮ้าง หมาหลง หญ้าดงร้าง หญ้าดอกขาว ฝรั่งเหาะ ฝรั่งนกขี้ หญ้าเล่าฮ้าง หญ้ามุงกระต่าย ต้นดอนม่า หญ้าเมืองวาย ต้นเสือหมอบเป็นต้นนะคะ หรือว่าที่ไหนๆมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปเพื่อนๆก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ สาเหตุที่ชื่อสาบเสือก็เพราะว่าดอกของมันไม่มีกลิ่นหอมเลย แต่มีกลิ่นที่สาบ คนโบราณเวลาหนีสัตว์ร้ายอื่นๆเข้าดงสาบเสือจะปลอดภัย เพราะสัตว์อื่นๆนั้นจะไม่ได้กลิ่นของคน สาบเสือนั้นมีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบอเมริกาและได้แพร่ขยายไปทั่วทุกทวีปในโลก ต้นสาบเสือจะมีลักษณะเป็นทรงพุ่ม มีขนอ่อนๆปกคลุมทั่วทั้งลำต้นและใบ สูงประมาณ 1-2 เมตร ใบมีสีเขียวอ่อนลักษณะคล้ายลีเป็นรูปสามเหลี่ยม มีขอบใบที่หยัก ส่วนของใบและก้านเมื่อเรานำมาขยี้ก็จะมีกลิ่นสาบเหมือนกับกลิ่นสาบเสือ ส่วนของดอกนั้นจะออกเป็นช่อมีลักษณะสีขาวหรือสีฟ้าอมม่วง ดอกจะออกเป็นช่อ ในแต่ละก้านช่อนั้นจะมีอยู่ 10-15 ดอก โดยกลีบดอกที่อยู่ด้านนอกจะบานก่อนกลีบดอกด้านใน จะมีผลขนาดเล็กมีรูปร่างคล้ายกับห้าเหลี่ยม มีลักษณะเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำ ปลายของผลจะมีลักษณะเป็นขนสีขาวเพื่อที่จะพยุงเม็ดให้ลอยไปเกิดอย่างที่ต่างๆได้ ในส่วนของใบของต้นสาบเสือนั้น เมื่อเรานำมาขยี้หรือว่าพอกเวลาเป็นแผล ก็จะสามารถห้ามเลือดได้โดยฉับพลัน ประโยชน์และสรรพคุณของสมุนไพรสาบเสือมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 เป็นยาบำรุงร่างกาย ชูกำลังทำให้ไม่อ่อนเพลีย ข้อที่ 2 ช่วยในการบำรุงหัวใจ ข้อที่ 3 ช่วยแก้อาการตาฝ้าฟาง ตาแฉะ 4 ช่วยแก้กระหายน้ำ 5. ดอกช่วยแก้ไข้ช่วยลดไข้ 6. รากของสาบเสือนำมาผสมกับรากของมะนาวและก็รากของย่านาง สามารถรักษาไข้ป่าได้
ข้อที่ 7
ส่วนของดอกใช้แก้ร้อนใน
ข้อที่ 8
ส่วนของต้นแก้อาการปวดท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ 9. ส่วนของรากนำมาต้มดื่มแก้โรคกระเพาะอาหารได้ ข้อที่ 10 ส่วนของใบช่วยแก้ริดสีดวงทวารได้ 11 ในส่วนของใบนำมาต้มอาบแก้อาการตัวบวมได้ 12 เวลาเกิดแผลช่วยลดอาการแผลบวมได้ ข้อที่ 13 ช่วยดูดหนอง
ข้อที่ 14
ในส่วนของใบและกิ่งมีสารที่เมื่อสกัดแล้วจะช่วยลดอาการอักเสบทำให้ไม่เกิดหนอง 15 ช่วยแก้พิษน้ำเหลือง ข้อที่ 16 ในส่วนของใบใช้ในการห้ามเลือดและการสมานแผล โดยการนำใบไปขยี้หรือว่าโขลกให้ละเอียดแล้วนำมาพอกบนบาดแผล ก็จะทำให้แผลนั้นแห้งเร็วและไม่เกิดอาการอักเสบ
ข้อที่ 17
ใบช่วยรักษาแผลเปื่อยผุพองหรือว่าเป็นหนอง
18
ทั้งต้นของต้นสาบเสือใช้เป็นยาแก้บาดทะยักได้
19
ส่วนของใบของต้นสาบเสือจะช่วยชะลอการงอกหรือการเติบโตของพืชชนิดอื่นๆ 20 ช่วยแก้อาการผมหงอกโดยนำใบของต้นสาบเสือนำมาโขลกหรือว่าตำให้ละเอียดแล้วนำมาหมักผมเป็นประจำ ก็จะทำให้ผมของเราดกดำขึ้น 21 ใบของต้นสาบเสือมีฤทธิ์ในการกำจัดปลวก ไล่แมลงหรือฆ่าแมลงได้ 22 ทั้งต้นและใบช่วยในการบำบัดน้ำเน่าเสียได้ โดยนำทั้งต้นและใบลงไปแช่ในน้ำประมาณ 2-3 สัปดาห์ เมื่อเวลาผ่านไปน้ำที่เน่าเสียก็จะใสและดีขึ้น
23
ต้นสาบเสือหากใช้ในปริมาณที่มากก็สามารถกำจัดแมลงได้ แต่ถ้าหากใช้ในปริมาณที่เล็กน้อย กลิ่นของต้นสาบเสือก็สามารถนำมาทำเป็นน้ำหอมได้ เป็นดัชนีบ่งชี้ถึงความแห้งแล้งบริเวณที่มีต้นสาบเสือออกดอกในปริมาณที่มาก คนสมัยก่อนเชื่อว่าต้นสาบเสือสามารถฆ่าพยาธิได้ โดยนำทั้งต้นและใบเอามาต้มน้ำดื่มเป็นประจำ และนี่ก็เป็นคุณประโยชน์มากมายของต้นสาบเสือนะคะ รู้อย่างนี้แล้วก็อย่าพึ่งถอนทิ้งนะคะนำมาตากแห้งหรือว่าเก็บไว้ใช้เป็นสมุนไพรประจำบ้านได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับน้ำรินชาแนลด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เรามีอะไรดีๆก็จะนำมาเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทำการเกษตร สุขภาพดีกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ